บ้านต่างๆได้มาร่วมทำบุญพิธี นะทอดเทียนร่วม นะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพราะว่าที่เป็นตำบลพรสำราญหรือว่าตำบลหินเหล็กไฟ นะก็เป็นพี่น้อง
ทอดเทียนเนาะพี่น้องเนาะทอดเทียนบ้านโนนเมืองเนาะ
นะร่วมคณะญาติกันได้มาทำบุญร่วมกันในมือนี้
มาเด้อพี่น้องมาทำบุญนำกัน
นะทุกคนทุกท่าน เอาเอาไว้นี่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวจะเอาไปโยมไปถวายทั้งศาลาเลยไม่ยังเรามันสิปิว
ขอขอบคุณขอบคุณครับพี่น้อง เอ่อได้มาจากบ้านจากเรือนมาร่วม ทำบุญสาธุอนุโมทนา ในการทอดเทียนวันนี้ นำมาบุญเจริญกายเจริญใจ ใจมีเสียงเพลงสมจิตปรารถนาในตัวตัว อาต่อไปยลักษณ์ จากนักสารพัน เปิดเสียงสารพันมีกับทางบ้านลงทะเบียนไว้
อาจจะ
หลังจากพวกเขา ถวายต้นเทียนแล้วถวายภัตตาหารแล้วก็พิธีสงฆ์ในชั้นแล้ว ฟังการร้องสารพัน สารพันสารพันที่นี่ อาจจะมี ขอบคุณขอบคุณกับพวกร้องสารพันเป็นประเพณี เออก็ได้แข่งกันเนาะพี่น้องสารพันก็ได้แข่งกัน ลองบูชาธรรม
อ่าปักเลยโยมเอาสุดยอดเลยก็ได้เออเอาสาธุเอาคุณครูเป้ อยู่ใส่ล่ะมาพี่
อ่าถ้าตอนสามแล้วต่อไปนำเสนอศาลาการเปรียญ เออ เออ เอาเวียนเทียนมาต่อเทียนเดี๋ยวเวียนเทียน เวียนเทียนรอบศาลาการเปรียญ
โอ้ยแป้งสารพันข่อยกูเบิดละเนาะแดดปานนี่เนาะไปท่าไม่เด้อ <laughs> เนาะ อดเอาสละเอาบุญเนาะ <laughs> เออ ลำดับ
แต่รับประมาณแล้วว่าผู้ที่นั่งก็คือง่ายอ่า บนโซฟาในเด้อพี่น้องบนโซฟา
เออคันเกิบหายก็อย่าจมเด้อสาธุเอาเลยคันเกิบเสียนั่น เอาสำหรับวันที่สิบห้าตุลาคม
เออบนโซฟาบนโซฟา
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็คงสิเป็น บ้านสัพพคำของเฮาเป็นเจ้าภาพ
เออ
ทอดเทียน ร่วม
เออตอนนี้ใจ
ต่อไปกับวันที่ยี่สิบสามตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ง่ายดอก การ ที่เฮาใจ
ก็ปิดท้ายก็คือบ้านหนองดุมน้อย
ว่าที่ ที่ที่
นะ
มาถวายต้นเทียน เออมันเรือความเพียร การทำบุญเฮ็ดได้อยู่บนมือพี่น้อง
เอาคอนโทนปิดเพลงซักอันนี้
เออ
ปิดเพลงถึงศาลามีหมองนั่งบ่ล่ะศาลาเฮาหลัง
คนละพันรวมตัวคนจะได้งาน
ยามคนฮะ กันแล้วยามคนหลายมันเป็นจังซี่เด้ศาลา
ถึงมาแล้วก็นั่งนั่งแค่ที่ต้นเทียน
เออ
อ้าวพี่น้องแต่ละท่านพี่น้องบ้านพักกัญญาพวกที่นั่งได้เขาแต่มาถึงมา เออแต่ละท่าน ถ้า
เดี๋ยว
ถ้านั้นยากลำบากไอ้โซฟาโซฟารอบรอบอ่ารอบรอบศาลา
ก็ครบแล้วเนาะพี่น้องเนาะครบสามรอบแล้วเนาะ
อยู่บนศาลารอบรอบบนศาลา
ก็ขึ้นบนศาลาแล้วเนาะก็
อ้าวสำหรับในตอนนี้ก็
เดี๋ยวจะกองอำนวยการเนาะ
ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่มาร่วมต่อยอดร่วมด้วยช่วยกัน
กองอำนวยการ ยังเปิด
เอา
ในต้นเงินต้นกลางของเฮา
อยู่เนาะกองอำนวย
แยกเอาเรื่องแน่
สำหรับในมื้อนี้ นะ อันเทิงศาลาบ่แม่นพอปิดได้แล้วมันเศร้าแห่แล้วมันฮ้อนแล้ว เออ
เอออ่า
บ่เปียง
มันก็มาหลายๆน่ะ
พยานเปียงสารพันกูออกสันดอก
มันลงต่ำเนี่ย
เตียงตัวบักยางงามหนึ่งมาตาบ้านเนาะ
นี่เอาตัวนี้ล่ะ เปิดได้แน่เปิดได้แน่ตัวนี้เอาลงไปลาง
เออ
เออบ่ต้องฟ้าพี่บ่ต้องฟ้าจ้าข้าสิบท่าเล่มงาม เออ
เดี๋ยวให้เขาพูดดีก่อน
เอาตั้งเป็นแนวเป็นแถวตะกอนจับต้นดอกเงินกับต้น
เอา
อ่าเทียนของพวกเฮา
เออตั้งลงมาได้
เออ
เออ นั่นแหละโอเคขอบคุณหลายๆ เอา
เอา
พระคุณเจ้าดิ
อารานิมนต์พระคุณเจ้า
เอาพระคุณเจ้านิมนต์เด้อ
อาจารย์
ขอทำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
นำ อ่าขึ้นมา
นิมนต์นิมนต์
ที่นั่งที่มี
พระคุณเจ้าภายในวัดเฮานี่นิมนต์ขึ้นสู่ศาลาการเปรียญ
อัน ยี่สิบ เออ นั่งได้ยี่สิบเอ่อหลัง
อานิมนต์นิมนต์เตรียมตัวเรียบร้อยลืมตัวละบัดไหนอ่ะ
ที่กันทุกนั้นก็จะกันทุกข้างล่างกัน
แค่นี้
เออ
ลืมพระ
ก่อนเนาะพี่น้องเนาะไว้
บนศาลาเดี๋ยวบนศาลาเดี๋ยวมีเก็บอาสนะที่เตรียมไว้
ต่อไปค่อยเจอกันใหม่นะครับ ขอยุติแค่นี้เนาะ
เอออาสนะที่เตรียมไว้มีทุก
อานิมนต์พร้อมแล้วถึงศาลา
ขอบคุณหลายๆ
พอดีพอดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เหลือนั่นพอ